โอ้ยมุมนี้ก็สวย สุดยอดเลย สวยมากบ้านรักไทย นี่นะลำนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งลำนี้ครับ ไปล่องชมวิวนะครับ ภายในเขื่อน ถึงแล้วปางอุ๋ง นี่ครับสะพานไม้ไผ่ซูตองเป้นะ เดี๋ยวเราแวะเข้าถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ได้แล้วสวยๆเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์ครับ Champ Rider นะแปะตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกันนะครับ ทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอนะ สวยมาก สวยมากจริงๆ ดูสิ บานสะพรั่งเต็มดอยเลยครับ
สะพานกิ่วลม สวยเขาทำใหม่นะ สวยเลยอ่ะ เลี้ยวขวาเข้าเชียงใหม่แล้ว โหมืดมากเพื่อนๆ ขับยากมากเลย
สวัสดีเช้าวันที่ห้าของการเดินทางนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านรักไทยนะครับ บรรยากาศยามเช้าสวยงามมากๆครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะ เห็นแบบมีไอ้น้ำลอยขึ้นมาจากผิวน้ำนะนิดนึงนะ ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ บรรยากาศดีมาก หนาว หนาวครับ หนาวมากๆมาก ตอนเช้าคนก็จะมาล่องเรือแบบนี้นะ แต่พอดีเราจองไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปล่องเรือตอนประมาณแปดโมงครึ่งนะ เดี๋ยวเราก็ไปทานอาหารกันที่ร้านอาหารรีไบรักไทยนะ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้ยมุมนี้ก็สวย สุดยอดเลย สวยมากบ้านรักไทย เราก็รอขึ้นเรือนะครับ ก็ตอนนี้เรือก็กำลังเทียบท่าอยู่นะครับ เรือมายังพี่หนิง ไหนเรือเรา นี่นะลำนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งลำนี้ครับ ไปล่องชมวิวนะครับ ภายในเขื่อน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะบรรยากาศดีมากครับ นี่นะ สุดยอดไหม สุดยอดเลยฮะ นี่นะบรรยากาศบนเรือก็ดีนะ แต่วันนี้เสียดายนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ ไม่มีแบบไอน้ำขึ้นมาแบบ จากน้ำนะครับ พอแบบเหมือนแบบว่าเราจองเรือได้รอบสายแล้วแบบไอน้ำไม่มีนะ เหมือนกับว่าอากาศเริ่มสูงขึ้นนะครับ ยังเย็นไม่พอ แต่เมื่อเช้าก็ได้เห็นแล้วเนาะนิดนึงเนาะไอน้ำนิดนึง โอเคฮะ คุ้มค่าการเดินทางมากนะเพื่อนๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ครับบ้านรักไทยนะ โอเค ล่องเรือแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปเก็บของกันดีกว่า
A few moments later.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ปางอุ๋งนะครับ เป็นทางผ่านนะครับ ระหว่างทางขึ้นแม่ฮ่องสอนนะ ก็เดี๋ยวเราไปรับใบประกาศที่ตัวเมืองครับ ซุปเปอร์ไรเดอร์นะ มาแล้วก็ต้องไปรับใบประกาศด้วยนะครับ ที่แม่ฮ่องสอน โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกันที่ปางอุ๋งนะครับ
A few moments later.
นี่ครับ อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งนะ เข้าไปอีกหกกิโล เมื่อกี้ขี่เลยมานิดนึงครับ ย้อนกลับ เลี้ยวไหนวะ อันนี้เหรอ ใช่เหรอวะ นุ่นหรือเปล่า นี่แหละเนาะ ซ้ายมือนี่แหละมั้ง ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ เข้าปางอุ๋ง อุ๋ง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  ก็จะผ่านชุมชน ปางอุ๋งนี่จะเน้นเป็นที่พักแบบแนวแนวแคมปิ้งนะ กางเต็นท์
ในส่วนของถนนที่จะเดินทางไปยังปางอุ๋งนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสองเลนสวนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงครับ ก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ
ถึงแล้วปางอุ๋ง เออห้องพักก็มีนะ ให้เลี้ยวซ้ายห้ามตรง นี่ครับเพื่อนๆถึงแล้วครับปางอุ๋งมาถึงจนได้ โอ้ย สวย นู่นน่ะน้ำนะ อือหือยอดเลยจอดรถตรงไหนเอ่ย ขี่ขึ้นไปไม่ได้แล้วเนาะ
ถึงแล้วปางอุ๋ง เคยเห็นแต่ในทีวีนะ วันนี้ได้มาเห็นของจริงแล้วก็สวยมากฮะ อืมดูนู่นบรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบหนาวหนาวมากนะก็แต่ร่มรื่น นี่นะบริการอ่าเขามีบริการในนี้อันนี้ด้วย ล่องแพไม้ไผ่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะสามสิบนาทีครับ นั่งได้สองท่าน แต่วันนี้เราคงไม่ได้ล่องครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับที่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนครับไปรับใบประกาศกัน โอเคครับ let's go ครับออกเดินทางกันดีกว่า
เนี่ยหงขาวเจอแล้ว นี่ครับปางอุ๋งก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบป่าสนนะโอ้โห สวยเลย นู่นไงตรงนั้นชำระค่าบริการนะค่ากางกางเต็นท์ โอ้โหเพียบต้นสนเพียบ
ในขณะที่พวกเราเดินทางออกจากปางอุ๋งนะครับก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับเกิดมีพายุฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้ถนนในช่วงนี้นะครับมีความลื่นนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษนะครับ
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็แวะถ่ายรูปกันแป๊บนึงนะครับที่สะพานไม้ซูตองเป้นะ นี่ครับสะพานไม้ไผ่ซูตองเป้นะเดี๋ยวเราแวะเข้าถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับเป็นสะพานไม้นะที่ตอนเช้าๆนะน่าจะมีพระแบบมาบิณฑบาตนะครับเป็นสะพานแบบไม้ไผ่สานต่อๆกันไปนะสวยมากสะพานไม้ไผ่ซูตองเป้นะแต่วันนี้ผมมาแดดร้อนหน่อยครับไม่หน่อยก็เยอะอยู่ฟ้าสวยนะแต่ร้อนนิดนึง โอเคพร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้วเดินทางเข้าสู่ หอการค้านะเดี๋ยวเราไปหอการค้าแม่ฮ่องสอนอีกสิบสามกิโลครับ ไปรับใบประกาศก่อน เสร็จแล้วก็เติมน้ำมันที่แม่ฮ่องสอนครับก็ส่งเสื้อผ้าเก่ากลับบ้านนะ ที่เราใช้มาสองวัน โอเคทุกคนนี้เราก็ถึงหอการค้านะเดี๋ยวเรามารับใบประกาศกันครับ
ประกาศแล้วนะครับผู้พิชิต หนึ่งพันแปดสิบสี่ โค้งนะครับแม่ฮ่องสอน นี่ก็เป็นชื่อของเรานะนี่ได้แล้วสวยๆเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์ครับ Champ Rider นะแปะที่ตรงนี้เป็นที่ระลึกนะว่าเรามาถึงแล้วนะครับ ขออนุญาต แปะตรงนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ สุดยอด สำเร็จแล้วครับภารกิจวันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปไปต่อนะ น่าจะไปทางขุนยวมครับเดี๋ยวไปทุ่งดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคอนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุดอยกองมูแล้วนะครับ สวยมากครับวิวสวยมาก ก็นี่ครับองค์พระธาตุดอยกองมูจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สวยมากๆครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดใครมาแม่ฮ่องสอนนะก็มาไหว้ได้นะมาไหว้ขอพรองค์พระธาตุดอยกองมูนะครับแล้วก็มาชมวิวเมืองตรงนี้ สวยงามมากครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ
มาคนเดียวเหรอครับ
คันเดียวครับ
เอ่อจะไปพักข้างบนเหรอ
ไปเที่ยวดอกดอกบัวตองครับ
ทุ่งบัวตองจะไปพักข้างบนเหรอ
ไม่ครับไปกลับ
เอาไปแล้วครับ
ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับงดใช้เสียงนะครับด้านบนอันนี้ก็ปกติ
ครับ ปกติครับ
โอเคขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปครับ
ไหนนี่เหรอ นี่ไงสี่ศูนย์ศูนย์เก้าถูกแล้ว สี่ศูนย์ศูนย์เก้านี่ไง นี่เริ่มเข้าเขตทุ่งดอกบัวตองแล้วเพื่อนๆสวยมากดูสิเหลืองอลาม ฝนเพิ่งตกไปด้วย โอ้โหแต่ทางก็ พอได้อยู่นะ โอ้โห สวยมากทุ่งดอกบัวตองโอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกันนะครับทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอนะสวยมากสวยมากจริงๆดูสิบานสะพรั่งเต็มดอยเลยครับสวยสุดยอดเลยวันที่เรามาแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับช่วงวันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยดอกเขากำลังจะบานนะบานเต็มเต็มดอยนี่เลยอ่ะเพียบเลยครับอ่าทางถัดมาหน่อยก็จะเป็นวิววิวภูเขาครับสวยจริงๆนะนี่ครับมี biker มาเที่ยวเพียบเลยนะครับนี่ก็เป็นแก๊งไทเกอร์นะไทอัมไทเกอร์สวยมากครับโอ้โหสวยมากครับเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศเก็บรูปภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆนะ แล้วเราก็จะเดินทางต่อครับวันนี้ว่าจะไปนอนที่อำเภอแม่แจ่มนะครับต้องมาต้องมาครับใครผ่านมาเส้นนี้ต้องมาครับ ดอยแม่อูคอ ทุ่งดอกบัวตองนะ ดอกก็เป็นสีเหลืองๆนะครับ มีกลิ่นหอมนิดนึงนะไม่ถึงกับขั้นฉุนมากครับ ไปครับเพื่อนๆเดินทางกันต่อครับก็อีกร้อยกิโลครับเข้าสู่อำเภอแม่แจ่ม โอ้ทางลงนี่ก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้โหสวยมาก กลับก่อนนะทุ่งดอกบัวตองบ๊ายบาย สะพานกิ่วลมนะโอ้โหสวยเขาทำใหม่นะสวยเลยอ่ะ ใหม่ๆซิงๆเลยนะสะพานนี้ สียังสดอยู่เลยฮะ
A few moments later.
เลี้ยวขวาเข้าเชียงใหม่แล้ว โอ้มืดมากเพื่อนๆ ขับยากมากเลย ถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทางจากดอยแม่อูคอเข้าอำเภอแม่แจ่มนะครับ อียี่สิบเต็มถังครับ เข้าตัวอำเภอนี้ตรงไปทางนี้ใช่ไหม มีพวกโรงแรมมีอะไรให้นอนอยู่ครับ สองร้อยสี่สิบ ลงจากเขาเมื่อกี้ครับก็เข้ามาถึงอำเภอแม่แจ่มแล้วครับ ทางนี้สองร้อยสี่สิบบาท เดี๋ยวค่าน้ำมันนะครับเพื่อนๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวผมจะรวมไว้ให้ในท้ายคลิปนะครับว่าทริปนี้เราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะ โอเคจะไปหาที่พักกันก่อนในตัวอำเภอนะโอ้ยวันนี้เป็นการขับรถที่สุดยอดเหมือนกัน
ตัวตอนนี้เราขึ้นไปบนดอยอินทนนท์ไม่ได้นะเพราะมีพิธีเปิดอุทยานอยู่นะวันนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นนะก็เลยมาอยู่กันที่กิ่วแม่ปานนะครับได้สุดกันที่กิ่วแม่ปานนะก็เดี๋ยวเราลงไปเที่ยวพระเจดีย์ที่อยู่ด้านล่างนะโอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวเจดีย์กันแล้วเราก็ลงครับเดินทางต่อไปที่จังหวัดน่านนะครับโอเคครับ let's go ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองน่านนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สปันนะ อากาศดีมากครับดูรีวิวทิวทัศน์เขาสวยมากเลยนะ โอ้ยสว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 ยสปันสวยมากครับ